อ๋อ เดอะแป๊ะสุน Official มาแล้วจ้า กับช่วงรายการเคล็ดไม่ลับอีกแล้ว นี่ผมบอกเคล็ดไม่ลับไปนะจนจะหมดไส้หมดพุงแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร เรายังเหลืออีกเยอะ เหลืออีกเยอะกับคลิปแรกนะครับ ที่เราได้เปิดตัวด้วยการทำบะหมี่ไข่หรือบะหมี่เหลืองไปนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยดูนะ นี่เลยกดตรงนี้เลย ก็จะเจอคลิปนั้นนะครับ ก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามนะครับต้องขอขอบคุณจริงๆ พร้อมทั้งคอมเมนต์มาอีกมากมายเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะด่างเหลืองคืออะไร ด่างเหลืองซื้อที่ไหนทำไมต้องใส่ด่างเหลือง ลวกบะหมี่ยังไงไอ้ลวกบะหมี่ยังไงเนี่ยผมบอกไปในคลิปที่แล้วแล้วนะสำหรับในคอมเมนต์อื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะตอบในคลิปนี้เลยโอเคไหมแต่ถ้าจะให้ผมทำบะหมี่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะเสียเชิงชายเกินไป เอางี้ดีกว่า ผมจะทำบะหมี่ฟิวชั่น ก็คือบะหมี่ชาโคหรือบะหมี่ดำนี่เองนะครับ แต่ก่อนที่จะดูนะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว intro มา จากที่ผมอยู่ในวงการบะหมี่มาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่อายุ 12 จนจวบจนทุกวันนี้เนี่ย ผมก็อายุปาเข้าไป 15 เข้าไปแล้ว
หึหึอะไรนะอะไรนะ
อายุ 15
เอาดีๆ
15
เอาเรื่องจริง
55 พอใจยังแหมถามอยู่นั่นแหละอายนะไม่อยากบอกอายุนะโธ่ผมนะอยู่ในวงการบะหมี่เนี่ยนะครับ มาตั้งแต่อายุ 12 นะครับ แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยได้ลองทำบะหมี่เนี่ยมาทุกแบบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่เส้นเล็กบะหมี่เส้นใหญ่บะหมี่แผ่น นอกจากนั้นผมก็ยังได้ทำบะหมี่สีเหลือง ซึ่งเป็นบะหมี่สี original แล้วก็ยังทำบะหมี่ดำในสมัยก่อนเนี่ยนะครับบะหมี่ดำเนี่ยก็จะใช้น้ำดีหมึกมาเป็นส่วนผสม ผมก็พัฒนามาเป็นบะหมี่งาดำนอกนั้นก็ยังทำบะหมี่แครอทโอ้เยอะแยะมากมายบะหมี่เนี่ยทำได้ทุกสี ขั้นตอนมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ก็เพียงแต่เติมนั้นนู่นนิดนี่หน่อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ผมก็จะไม่เน้นใส่สีนะครับ ถ้าจะใส่อย่างแย่ที่สุดก็สีทำขนม แต่สำหรับวันนี้เราจะทำบะหมี่ชาโค พูดถึงทำบะหมี่นะครับทำบะหมี่เนี่ยนะง่ายนิดเดียว
ที่เหลือย่างหมดใช่ไหม เล่นไปแล้วอ่ะ
อันนี้ยากจริง
อ้าว
อันนี้ไม่มุกนะ กว่าที่ผมจะเก่งนี่นะ ผมก็เรียนกับเตี่ยผมเนี่ยเป็นเวลาตั้งครึ่งปีนะครับ กว่าที่เราจะเก่งนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกกับเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปนี้การทำอาหารเนี่ยนะครับ ต้องอาศัยทักษะและก็ความชำนาญค่อยๆทำไปนะครับ มันก็จะเก่งขึ้นเอง มันยากนะครับ แต่ก็ทำกันได้ทุกคนบะหมี่ชาโคมีสัดส่วนส่วนผสมยังไง ไปดูกัน ส่วนผสมก็มีเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คือ ผงชาโค ในวันนี้นะครับแป้งที่ 500 กรัม แล้วก็ยังมีไข่ไก่ 2 ฟองนะครับมีด่างเหลือง 10 กรัม มีเกลือนะครับแล้วก็น้ำสะอาด นอกนั้นครั้งที่แล้วผมบอกว่าแป้งนวลนะลืมบอกว่ามันคือแป้งมันนี่แหละครับบางคนในศัพท์ของการทำอาหารก็เรียกว่าแป้งนวลนะครับส่วนผงชาโค นะครับก็ไปซื้อตามร้านเบเกอรี่นะครับบอกเขาว่าผงชาโคซึ่งมันจะทำจากถ่านไม้ไผ่นะครับเดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะนี่ผงชาโคก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับนี่โอ้เป็นดำๆแบบนี้นี่ดำดีไหมคุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่คือผงชาโคสำหรับด่างเหลืองนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้มีคนคอมเมนต์ถามเข้ามาเยอะนะครับว่าด่างเหลืองคืออะไรนะครับชื่อทางวิทยาศาสตร์ของเขาเนี่ยก็คือโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือบางคนก็เรียกว่าโพแทสเซียมคาร์บอเนตในธรรมชาติเนี่ยมันมีอยู่ที่ผักนะครับผักประเภทผักบวยเล้งหรือผักจูจิงไฉ่นะครับก็สามารถที่จะคั้นเอาน้ำเข้ามาเนี่ยใส่ได้ซึ่งในด่างเหลืองเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเพราะว่าเวลาที่เราใส่ลงไปแล้วเนี่ยแป้งมันจะเพิ่มความเหนียวความหนืดขึ้นมานะครับแล้วก็ยังช่วยปรับสมดุลของค่า pH ให้มันอยู่ตรงกลางได้ด้วยนะครับซึ่งด่างเหลืองเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านของคนจีนโบราณนะครับมันมีกลูเตนเพิ่มมากขึ้นจากการที่เขาทดลองทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับมันจะทำให้กลูเตนเนี่ยเพิ่มจำนวนขึ้นมาเป็นเท่าตัวเพราะนั้นแป้งจะมีความเหนียวไม่ใส่ได้ไหมไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าแป้งมันก็จะมีความเหนียวอยู่แล้วแต่ความเหนียวมันจะลดลงไปนะครับก็คุณอาจจะลดน้ำลงไปนิดหน่อยตามที่ผมบอกแต่ keyword สำคัญอย่างที่ผมบอกนะครับแป้ง 100% น้ำ 45% ถ้าคุณทำ2อย่างได้แบบนี้นะครับรับรองว่าแป้งคุณเหนียวและนุ่มแน่นอนมีบางคนถามว่าด่างเหลืองหาซื้อได้ที่ไหนตอนแรกผมต้องขอโทษด้วยผมเข้าใจว่ามันมีขายตามร้านทั่วไปเพราะว่าผมซื้อตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะก็เลยมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ผมไปถามที่ร้านแล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าหาซื้อยากนะครับเพราะว่าไม่ค่อยที่จะมีคนทำบะหมี่เองแล้วนะครับเพราะนั้นการที่จะนำด่างเหลืองเข้ามาเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยสั่งเข้ามาจำหน่ายเอาอย่างนี้แล้วกันผมว่านะถ้าใครที่ต้องการด่างเหลืองจริงๆคอมเมนต์เข้ามานะครับหรือว่าโทรมาก็ได้เดี๋ยวถ้าผมมีแล้วก็แบ่งปันกันนะครับโอเคอย่างนี้เนาะเราตกลงกันแบบนี้นะครับเราจะได้ลองเอาไปมีด่างเหลืองไปลองทำกันดูโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยแป้ง500 กรัมนะครับเอาละนี่เอานี้ทำให้ดูจะๆเลยนะว่ามัน500จริงๆเอาละแป้ง500 กรัมใส่ผงชาโคไปประมาณไม่ต้องเยอะนะครับประมาณ5กรัม โอเค ผงชาโค 5 กรัม เคล็ดลับในการที่จะทำบะหมี่ชาโคนะครับอย่าเอาผงชาโคไปละลายกับน้ำนะเพราะว่ามันจะละลายยากเพราะผงเขาค่อนข้างละเอียดเราทำการคลุกเคล้าผงชาโคกับแป้งก่อนเลยนี่เห็นไหมครับมันจะเริ่มดำแล้วเห็นไหมนี่คือเคล็ดลับนะครับเพราะว่าผมลองมาทุกรูปแบบแล้วแบบวิธีนี้จะทำให้ได้บะหมี่ชาโคที่เนียนนะครับ คือเราผสมกับแป้งเลยนะครับให้แป้งเขาออกเป็นสีเทาๆเลยนะครับถ้าเป็น บะหมี่ม่วงนะครับหรือบะหมี่อัญชันเนี่ยเราก็บีบคั้นเอาน้ำอัญชันออกมานะเราก็ใส่แทนน้ำเปล่านะครับถ้าเป็นบะหมี่แครอทสีส้มเราก็คั้นบีบคั้นน้ำแครอทสีส้มนะครับมาแทนน้ำเปล่าบะหมี่หยกเนี่ยเราก็ใช้ผักอย่างที่ผมบอกผักคะน้าก็ได้นะครับถ้าจะเอาหอมหน่อยก็คือใบเตยเอาน้ำที่เราคั้นออกมานั้นแทนน้ำเปล่าโอเคมันเข้ากันดีแล้วนะครับสังเกตว่ามันจะทั่วนะแต่ถ้าจะละลายน้ำเนี่ยนะครับผมไม่แนะนำเพราะว่าผงถ่านเนี่ยมันค่อนข้างละลายน้ำมันเบานะครับมันจะละลายน้ำลำบากทีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับไข่ไก่2ใบ แป้ง500กรัมอย่างที่ผมบอกนะครับน้ำ 45% ก็คือ225กรัมอันนี้เราใส่ด่างไปที่10กรัมเอาละนี่ด่างใส่ไปเลย10กรัมนะครับใส่เกลือเล็กน้อยใส่เกลือไปเนี่ยให้มันมีรสชาติปลาแรมปลาแรมแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเป็น225กรัมการทำบะหมี่เนี่ยนะครับมันยากตรงไหนครับมันยากตรงความชื้นสัมผัสในอากาศ สมมุติว่าถ้าเป็นหน้าร้อนหรือฤดูร้อนเนี่ยนะครับแป้งของคุณจะมีความแห้งเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเพิ่มน้ำขึ้นไปเล็กน้อยหรืออย่างในหน้าหนาวเนี่ยนะครับอากาศแห้งมันจะทำให้แป้งคุณเนี่ยแห้งเพราะฉะนั้นคุณต้องเติมน้ำไปเล็กน้อยเพิ่มขึ้นอีกสัก1หรือ 2% จากที่ผมบอก 45% นะก็อาจจะเป็น 46 47% หรืออย่างในหน้าฝนเนี่ยนะครับความชื้นอากาศมันสูงแป้งคุณเนี่ยก็จะดูดซับความชื้นเอาไว้เพราะฉะนั้นจากที่ใส่น้ำ 45% ก็คือ 225 นะครับในแป้ง 500 กรัมคุณก็อาจจะลดน้ำลงมาให้เหลือสัก 210 หรือ 220 ก็ได้นะวันนี้นะครับผมจะลองใส่น้ำเพราะนี้เป็นฤดูหนาวนะอากาศค่อนข้างแห้งและเย็นผมจะใส่น้ำไปที่ 240 นะครับเพิ่มไปหน่อยหนึ่งประมาณนี้ และเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันอันดับง่ายๆนะครับ เทแป้งลงไปตะล่อมแป้งให้เป็นวง นะครับนี่ตะล่อมแป้งให้เป็นวงปั๊บเข้าไปเทส่วนผสมทั้งหมดนะครับตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ240 กรัมใส่ลงไปเลยแล้วเราก็ตะล่อมแป้งเข้ามานะครับค่อยๆตะล่อมแป้งนะครับค่อยๆตะล่อมแป้งเข้ามาทีละน้อยนะครับอย่างที่ผมบอกนะอย่าตะล่อมทีเดียวเลยเพราะว่ามันจะเหลวไปแล้วมันก็จะทำให้มันทลายนะครับนี่เราก็ตะล่อมเข้ามาเห็นไหมครับ โอเคอันนี้พอมันเริ่มที่จะหนืดแล้วนะครับเราก็ตะล่อมแป้งเข้ามาทั้งหมด เหมือนเดิมนะครับใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวเราค่อยๆตะล่อมเขาอย่าไปใจร้อนหุนหันพลันแล่นใจเร็วด่วนได้นี่ไม่ได้เลยนะเราต้องค่อยๆตะล่อมเขามาให้เขาทั่วๆนะครับ สังเกตนะครับว่าสีเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสีเทาๆนะครับและทีนี้คือขั้นตอนของการนวดนะครับวิธีนวดก็ง่ายๆนะครับ เรากดแป้งนะครับแล้วก็ใช้อุ้งมือเรากดลงไป สาเหตุที่ร้านผมเนี่ยไม่ได้จำหน่ายหมี่ดำแล้วเพราะว่ามันมีประเด็นดราม่านะครับเพราะว่าเวลาที่เราลวกบะหมี่เหลืองเนี่ยแล้วมันจะมีบะหมี่ดำติดลงไป เพราะว่ามันจะเป็นขายเป็นท่อนๆนะครับเวลาที่เราขายจริงเนี่ย แล้วลูกค้าบางคน <laughs> เขาก็จะตกใจนะครับนึกว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในอาหารนะครับผมก็เลยตัดสินใจเราไม่ทำหมี่ดำดีกว่านะครับ อันนี้คือสัดส่วนนี้จะเป็นบะหมี่แบบที่ขายในร้านเลยนะครับสำหรับใครที่มือใหม่นะครับอาจจะใส่น้ำเพิ่มขึ้นเพื่อที่ทำให้มันนิ่มนะครับมันจะได้นวดง่ายขึ้น เป็นอันเสร็จนะครับเราพักเขาไว้สักครึ่งชั่วโมงนะเพื่อให้กลูเตนเขาได้ขยายตัวได้อย่างเต็มที่ครับก็ง่ายๆนำไปใส่ถุงไว้ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาเจอกันครับครึ่งชั่วโมงผ่านไปนำเขาออกมาจากถุงนะครับเพราะเราอบเขาไว้แล้วเรียบร้อยให้เขากลูเตนเขาขยายตัวเอาละ ในที่นี้ใช้แป้งสาลีก่อนนะครับเคล็ดลับคืออย่าเพิ่งรีบใช้แป้งมันนะเพราะแป้งมันจะอยู่ในขั้นตอนท้ายๆแล้วเพราะว่าถ้าเราโรยแป้งมันไปตอนนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้แป้งเขาไม่เกาะตัวติดกันนะครับเราใช้แป้งสาลีนะโรยลงไปใช้แป้งสาลีโรยไปที่พื้นนะครับเขาจะได้ไม่ติดพื้นแล้วเราก็ทำการ กดเพื่อให้เขาแบนขึ้น เดี๋ยววันนี้ผมแถมให้เลยแล้วกันแถมทำเกี๊ยวให้ดูไปด้วยเลยก็ได้นี่นะครับอย่างที่บอกตัดเกี๊ยวออกมานะสักประมาณแค่นี้เอาละเดี๋ยวเราจะทำเกี๊ยวพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราทำเกี๊ยวให้ดูนะทำทีเดียวไปเลยนี่นะครับเราเอาลูกกลิ้งมานะสำหรับท่านที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างอื่นมีแค่นี้ก็ได้แล้ว พอใจหรือยังบางพอแล้วนะครับก็ตกแต่งชิ้นงาน ก็จะได้เกี๊ยวแล้วเห็นไหมครับนี่ไงได้เกี๊ยวเดี๋ยวเราทำสัก4ตัวเนาะได้แล้วนะครับอันนี้เราแบ่งมาทำเกี๊ยวนะคุณผู้ชมนี่แบ่งมาทำเกี๊ยวก็ทำจะแป้งเดียวกันนะครับเพียงแต่อันนี้เรารีดเป็นแผ่นส่วนบะหมี่เราจะต้องตัดมาเป็นเส้นโอเคเดี๋ยวเราไปทำหมี่กันต่อสำหรับบะหมี่นะครับเราก็รีดเขาให้เขายืดออกไปนี่สลับซ้ายสลับขวา พอใกล้จะได้นะครับเราก็มา ซับแป้งมันนะครับเพื่อที่จะทำให้เขา ไม่ติดกันละทีนี้แป้งมันเนี่ยจะมาตอนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะตัดเส้นนะครับ แป้งมันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเอามีดมาตัดนะครับละอยากได้เส้นใหญ่อย่างที่บอกนะเราก็ตัดเส้นใหญ่นะครับเราก็อาจจะตัดตกแต่งชิ้นงานเขาก่อนนะเอาด้านข้างออกมาก่อนเพื่อความสวยงามเราตรงนี้เราก็จะได้หมี่นี่เสร็จปุ๊บสมมติเราชอบเส้นใหญ่ใช่ไหมครับดูนะนี่ผมก็จะตัดเส้นใหญ่นะ มีคมๆมานะครับตัดเส้นใหญ่ ปั๊บได้หมี่เส้นใหญ่แล้วเห็นไหมครับประมาณนี้ มีเส้นใหญ่ สำหรับถ้าที่อยากได้เส้นเล็กนะครับเราก็ตัดเส้นเล็กๆมีคมๆนะ เห็นไหมครับก็จะเล็กลงนะครับ หรือถ้าใครอยากจะได้เส้นสวยๆแบบตามร้านนะครับแนะนำว่าก็ไปซื้อเครื่องตัดมานะครับมันก็จะมีตัวหนึ่ง600-700 บาทนะครับใน Shopee ใน Lazada ผมเห็นมีขายอยู่นะครับนี่แหละก็จะประมาณนี้โอเค เห็นไหมนี่ถ้าเรานี้พักไว้ก่อนนะเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็มาจับเป็นก้อนเหมือนเดิมเห็นไหมครับนี่วิธีการจับเป็นก้อนนะครับก็ง่ายๆรวบอันนี้มาทบมานะครับแล้วก็มือกดไว้ แล้วก็รวบมาอีกทีหนึ่งปุ๊บแค่นี้ ก็เป็นก้อนแล้วอันนี้เขาเรียกบะหมี่เส้นใหญ่นะครับคนจีนโบราณเขาเรียกว่าบะหมี่เป๊าะนะครับนี่ รวบอย่างนี้นะครับนี่รวบมาแบบนี้ปั๊บ นี่เราก็จะได้บะหมี่แล้วส่วนที่เหลือนะครับผมก็เอาใช้เครื่องตัดเนาะจะได้ไม่เหนื่อยเพราะผมเริ่มเหนื่อยแล้ววิธีการหยิบก็หยิบอย่างนี้ปุ๊บเอาละนี่ไง นี่ อย่างนี้นะครับเป็นบะหมี่แบบนี้นะ ทำให้เขาเท่าๆกันนะครับ นี่ ก็ทบขึ้นมานะครับเอานิ้วกดไว้เอานิ้วกดไว้เอานิ้วกดไว้ ปุ๊บหยิบเป็นก้อนเพื่อจะง่ายในการที่จะหยิบใช้นะครับ เห็นไหมเป็นอย่างนี้นี่เองส่วนเกี๊ยวนะครับเราก็นำมาห่อหมูนี่ก็คือหมูสับของที่ร้านนะเห็นไหมครับเดี๋ยววันหลังเราสอนทำหมูสับก็ง่ายๆนะครับนี่พับลงมาปุ๊บนะครับแล้วก็อันนี้แต้มสักหน่อยนึงแล้วเราก็เอานี้มารวมกันเป็นยังไง เกี๊ยวดำชาโค เสร็จแล้วครับเกี๊ยวชาโคเดี๋ยววันนี้เราไปกินบะหมี่กับเกี๊ยวด้วยกัน และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนั่นก็คือขั้นตอนการกินผมบอกแล้วนะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่าลงมือกินผมยังชอบตอนนี้ที่สุดเลยเพราะว่าผมได้กินในสิ่งที่ผมทำเนาะพอถ่ายเสร็จแล้วเราก็หิวไงแล้วเราก็อยากกินมากๆเลยแต่วันนี้บอกตรงเลยนะนวดหมี่ไปด้วยเนี่ยถ่ายไปด้วยโคตรเหนื่อยอ่ะเหนื่อยวันนี้สังเกตดูไม่ได้เล่นมุกเลยอ่ะเหนื่อยคิดไม่ออกเหนื่อยมีบางคนถามนะครับว่า มาสอนทำอาหารน่ะจบจากไหนหรอมีความรู้หรออย่าคิดว่าผมสอนเลยนะครับคิดว่าผมมาแบ่งปันแล้วกันนะครับเพราะว่าสูตรบะหมี่อ่ะ มันจะได้ไม่ตายไป พร้อมกับผมอะครับ ดึงดราม่าซะงั้นนะอ่ะนะคือผมก็แบ่งปันความรู้เท่าที่ผมมีนะแล้วก็ผมเป็นคนขายจริงทำจริงแล้วก็ขายได้จริงด้วยก็แบ่งปันความรู้ใครมีสูตรที่ดีกว่านี้หรือจะเอาไป adapt apply ให้มันเลิศไปกว่านี้ก็แล้วแต่ตามสบายเลยนะครับเอาละเรามาลองกินกันดูนะครับว่าบะหมี่ดำชาโคเป็นยังไงยีมาซะก่อนนะครับอันดับแรกนะนี่ น่ากินไหมเล่าต้องกินนี่ก่อนเลยเกี๊ยวโอ้โหเป็นไงเกี๊ยวเป็นเกี๊ยวอ่ะเกี๊ยวอ่ะจะเป็น ขนมจีบได้ไง จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบะหมี่ไข่บะหมี่ชาโคบะหมี่หยกบะหมี่อัญชัน มันก็รสชาติเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะได้ความหอมของดอกอัญชันได้ความหอมของหมี่หยกซึ่งเป็นใบเตยนะครับแต่เนื้อหมี่แล้วมันก็จะคล้ายๆกันนะครับที่ร้านผมนะ ไม่เคยทำเกี๊ยวชาโคนะครับเคยแต่ทำบะหมี่ชาโคนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปแรกเราเห็นไปพร้อมๆกันนะแล้วเราก็กินไปพร้อมๆกันนะครับนี่ครับบะหมี่ชาโค เหนียว นุ่มกินกับหมูแดงสักหน่อย หมูกรอบอีกสักนิดหนึ่ง ผมบอกแล้วบะหมี่ดีทำกับอะไรก็อร่อยสำหรับท่านที่อยากจะเดินทางมาร้านบะหมี่แป๊ะสุนนะครับอยากจะมาลองทานดูนะครับแต่ผมบอกก่อนนะบะหมี่ชาโคที่ร้านไม่มีนะอันนี้เราทำดูกันนะครับเพื่อจะได้มีความรู้มากยิ่งขึ้นในการที่จะไปลองทำบะหมี่สูตรต่างๆนะครับสำหรับท่านที่อยากจะลองทานบะหมี่แป๊ะสุนนะครับก็มาไม่ถูกก็ search ไปที่ Google Map นะครับพิมพ์คำว่าแป๊ะสุนก็จะมีแผนที่ขึ้นมาให้มาได้โดยง่ายนะครับผ่านไปผ่านมาทางชลบุรีเรานะครับลองมาทานดูที่ร้านดูได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับอย่างที่บอกต้องการกำลังใจมากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็อายุวันโนสุขังพลังสวัสดีจ้า